สวัสดีทุกท่านนะฮะต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะครับเดี๋ยววันนี้มาสรุปกันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกที่เวียดนามนะฮะตอนนี้ก็ใกล้ที่จะเข้าสู่การแข่งขันแล้วนะ ปีนี้ที่อยากจะพูดถึงที่เวียดนามก็คือนักกีฬาไทยของเราก็ไปกันเยอะมากนะครับคือตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วนะที่ นักกีฬาไทยของเราก็โยกย้ายไปเล่นที่ลีกเวียดนาม ซึ่งก็ถือว่ามันก็ค่อนข้าง สะดวกสบายนะฮะใกล้บ้านแล้วก็ที่สำคัญก็คือระยะเวลาในการเดินทางไปเล่นลีกเวียดนามเนี่ยมันไม่ได้ยาวนานเหมือนกับการไปเล่นลีกอาชีพที่เกาหลีญี่ปุ่นหรือไปลีกยุโรปอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นการแข่งขันระยะเวลาที่ค่อนข้างที่จะสั้นมากนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมเขาแข่งแป๊บเดียวนะฮะแล้วก็แข่งค่อมปีด้วยนะจะบอกว่าแข่งค่อมปีไหมก็ไม่เชิงนะมันแข่งจบภายในปีเพียงแต่ว่าระยะเวลาของลีกเนี่ยมันแข่งค่อมฤดูกาลของลีกเนี่ยมันจะแข่งในช่วงเดือนตุลาคมจนถึงช่วงเดือนพฤษภาคมนะฮะแต่ลีกเวียดนามเนี่ยมันจะเล่นในช่วงปลายฤดูกาลนี้แล้วก็จะไปเริ่มต้นในฤดูกาลใหม่แต่ว่ามันยังอยู่ในปฏิทินเดียวกันนะมันก็เลยแบบอาจจะดูงงๆนิดนึงเอาเป็นว่านะฮะตั้งแต่ที่เขาเปิดให้แต่ละสโมสรได้สามารถซื้อนักกีฬาต่างชาติได้นี่ก็ถือว่านักกีฬาของไทยของเราก็ถือว่าค่อนข้างขายดีนะย้ายไปเล่นในลีกเวียดนามค่อนข้างเยอะนะครับตั้งแต่ฤดูกาล 2022 เป็นต้นมานะครับวันนี้เดี๋ยวมาไล่เรียงดูกันหน่อยแล้วกันนะครับผมสำหรับนักกีฬาไทยที่ย้ายไปเล่นลีกเวียดนามก่อนอื่นที่จะไปพูดถึงนักกีฬาไทยที่ย้ายไปนะครับเรามาทำความรู้จักกับลีกวอลเลย์บอลของเวียดนามกันหน่อยแล้วกันนะในปีนี้นะครับฤดูกาล 2024 เนี่ยลีกเวียดนามก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการแข่งขันมาใหม่นะ 2022 ปีแรกที่เขาเปิดนักกีฬาโควต้าต่างชาตินะครับทีมในลีกของเขาเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด 11 ทีมนะครับผมแล้วก็ปีที่แล้วนะครับฤดูกาล 2023 เนี่ยมี 10 ทีมนะครับฤดูกาลนี้ลดลงมาเหลือ 9 นะครับเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยมีข่าวว่าเขาจะลดมาเหลือ 8 ด้วยนะฮะก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันลดลงทุกปี <laughs> อาจจะเอาพูดถึงปีนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับในปีนี้เนี่ย 9 ทีมของลีกเวียดนามนะครับก็จะแข่งขันแบบไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับก็คือเล่นแบบพบกันหมดนะครับ1ทีมเล่นแค่8แมตช์แล้วก็อันดับ1ถึงอันดับ4จะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศอันดับ6 7 8 9จะเพย์ออฟหนีตกชั้นซึ่งตกชั้น2ทีมนะครับผมก็แค่นั้นเองครับง่ายๆนะครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรกันมานะปีนี้จำนวนแมตช์แข่งค่อนข้างน้อยนะคือจาก9ทีมเจอกันแค่รอบเดียวเท่านั้นนะฮะเล่นทีมละ8แมตช์แล้วก็ภายใน8แมตช์เนี่ยจะแบ่งด้วยนะฮะไม่ได้เล่นทีเดียวนะบางทีมจะได้เล่น4แมตช์บางทีมจะเล่น5แมตช์ในช่วงเลกแรกนะครับก็คือช่วงเดือนนี้เดือนมีนาคมแล้วก็เดี๋ยวจะไปเล่นอีกทีก็คือช่วงปลายปีเลยเดือนพฤศจิกายนนะครับ ซึ่งลีกเวียดนามปีนี้นะครับประเภททีมหญิงจะแข่งก่อนนะครับผมก็จะแข่งขันที่เมืองบินเฟือกนะฮะถ้าอ่านไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าบินเฟือกบินฟอกนะฮะ แข่งขันใน ระหว่างวันที่16ถึง23มีนาคมก็คือในเดือนนี้นะฮะอีกประมาณ10กว่าวันนี้นะครับก็จะแข่งขันและสำหรับลีกเวียดนามส่วนประเภททีมชายเนี่ยจะเล่นที่เมืองฮาติงนะฮะฮาติงหรือฮาติงนะฮะ30มีนาคมถึง6เมษายนนะครับก็อย่างที่บอกไปว่ารอบแรกเนี่ยแต่ละทีมจะเล่นประมาณสัก 4-5 แมตช์นะครับผมแล้วเกมที่เหลือเนี่ยอีก 4-5 แมตช์ก็จะไปเล่นในช่วงปลายปีนะครับผมอ่ะแล้วการแข่งขันในช่วงเลกแรกเนี่ยแต่ละทีมสามารถเสริมตัวนักกีฬาต่างชาติได้สโมสรละ2คนนะฮะแต่ว่าลงสนาม ได้เพียงแค่1คนคุณจะซื้อมา2คนก็ได้หรือจะซื้อคนเดียวก็ได้นะฮะแต่ว่าลงเล่นได้แค่คนเดียวเท่านั้นจะเอาอีกคนหนึ่งออกมาจะเอาอีกคนหนึ่งเล่นก็ต้องเปลี่ยนคนที่อยู่ในสนามออกมาก่อนนะฮะกติกาบ้านเขาเป็นอย่างนี้เมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่เปิดเลยนะโควต้านักกีฬาต่างชาติแต่ว่าตอนหลังในเวียดนามก็มีการเปิดโควต้านักกีฬาต่างชาติขึ้นมาแต่ว่าก็ยังให้สิทธิ์ผู้เล่นในประเทศเนี่ย local เนี่ยนะฮะโควต้านักกีฬาเวียดนามเองได้ลงสนามมากกว่าอยู่ดีนะทีนี้เดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูกันนะครับผมว่าแต่ละสโมสรเนี่ยมีนักกีฬาไทยที่ไปเล่นมีใครกันบ้างนะครับดูในประเภททีมหญิงกันก่อนแล้วกันนะครับประเภททีมหญิงเนี่ยมีสโมสรที่มีนักกีฬาไทยทั้งหมดอยู่4ทีมด้วยกันนะจากทั้งหมด9ทีมนะฮะทีมแรกนะครับแชมป์เก่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วนั่นก็คือนิงบิงนะครับเลียนเวียดโพสต์แบงค์หรือว่าเลียนเวียดโพสต์แบงค์นิงบิงนะครับเป็นทีมของน้องตู้เย็นนะฮะแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยน่าจะรู้จักกันดีนะฮะชื่อเขาไม่ได้อ่านว่าตู้เย็นนะอ่านว่าบิ๊กเตียนนะฮะอยู่ในทีมนี้นะครับสำหรับบิ๊กเตียนแล้วเป็นแชมป์เก่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วปีนี้เสริมนักกีฬาไทยเข้าไป1คนนั่นก็คือน้องเฟิร์นวริศราศรีท่าเลิศหัวเสาทีมชาติไทยนะจากนครนนท์ซึ่งน้องเฟิร์นเนี่ยก็เคยไปเล่นลีกเวียดนามมาแล้วเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะแต่ว่าน้องเฟิร์นปีที่แล้วเนี่ยไปเลกแรกนะครับไปเล่นให้กับทีมกิเลซิมโก้ไทบินนะฮะแต่ปีนี้ไทบินเนี่ยไม่ได้ซื้อตัวน้องเฟิร์นไปนะแล้วก็ไทบินปีนี้ไม่มีนักกีฬาไทยด้วยนะฮะซึ่งปีนี้น้องเฟิร์นก็ได้ไปเล่นลีกเวียดนามเป็นปีที่2แต่แล้วก็ก่อนการแข่งขันเนี่ยนิงบิงก็คว้าแชมป์วอลเลย์บอลฮัวลือนะฮะฮัวลือครับก็เป็นแมตช์อุ่นเครื่องเป็นแมตช์จากเอกชนที่เขาจัดกันนะฮะแล้วก็ได้แชมป์มาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะเป็นแชมป์เก่าของ ลีกเวียดนามในปีที่แล้วนะครับสำหรับน้องเฟิร์นนะส่วนทีมต่อมาที่มีนักกีฬาไทยนะครับนั่นก็คือ หัวชัดลึกซางเตียซางปีนี้เปลี่ยนชื่อเป็น เล้าไก่นะครับผมเป็นชื่อจังหวัดนะไม่ใช่ชื่อเล้าไก่หัวชัดลึกซางเตียซางก็ถ้าคุ้นๆก็คือเป็นทีมของโค้ชเต้นะครับนาวากาศโทเผด็จศึกวรรณโชติอดีตโค้ชของนครราชสีมานะฮะแล้วก็มีนักกีฬาไทยอยู่แล้ว1คนซึ่งนั่นก็คือน้องวุ้นนะฮะที่ชยาบุญเลิศมือเซตวุ้นก็ย้ายไปเล่นตั้งแต่ปีที่เวียดนามเขาเปิดโควต้านักกีฬาต่างชาติแล้วนะครับวุ้นก็ไปเซ็นสัญญาเหมือนจะเซ็นยาวเลยนะอยู่กับทางด้านของนะฮะมาหลายฤดูกาลแล้วแล้วก็พี่เต้ก็ไปคุมอยู่ไปอยู่ที่เวียดนามด้วยแล้วก็ในปีนี้นะครับเสริมนักกีฬาไทยนอกจากวุ้นแล้วก็จัดหนักเลยนะครับนั่นก็คือน้องออมศศิภาพรจันทวิสุทธิ์หัวเสาทีมชาติไทยจากนครราชสีมาคิวมินซีไปร่วมทีมอีกหนึ่งคนนะครับซึ่งออมปีที่แล้วก็ไปเล่นที่เวียดนามนะครับผมไปเล่นให้กับไทยบินทีมเดียวกับเฟิร์นวริศราเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะไปเล่นในช่วงเลกแรกว่าเลก2ก็ไม่ได้ไปเนาะปีนี้ก็ได้2คนนะครับสำหรับดึกสางนั่นก็คือที่ชัยยาแล้วก็ศศิภาพรนั่นเอง ส่วนอีกทีมหนึ่งที่เสริมนักกีฬาไทยไป2คนด้วยกันนั่นก็คือตงตินนะครับชื่อทีมก็คือเมื่อก่อนก็คือตงตินเลเวสโพสต์แบงค์นะแต่ว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อชื่อยาวมากผมไม่อ่านแล้วกันนะเอาแค่ตรงตินก็พอ <laughs> ยาวเหลือเกินนะฮะเป็นสโมสรเดียวกันกับน้องดุนที่ลำวันนะฮะแล้วก็ขวางที่เกียวจริงนะ2ดาวตบเวียดนามที่ย้ายมาเล่นให้กับสุพรีมที่พิยาชลบุรีอีเทคในไทยลีกฤดูกาลที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็เสริมผู้เล่นจากสุพรีมไปเล่นที่ตรงตีนด้วยนั่นก็คือสิริวัลดีแก้วนะครับดาวรุ่งของสุพรีมที่คว้ารางวัลหัวเสายอดเยี่ยมของไทยลีกไปนะครับรวมไปถึงอีกคนก็คือปลื้มจิตถินขาวนะครับป้าหน่องนั่นเองที่ย้ายไปเล่นลีกต่างประเทศเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเลยทีเดียวนะฮะคือป้าหน่องเนี่ยตั้งแต่กลับมาเล่นจากลีกอาเซอร์ไบจานนะเมื่อฤดูกาล 2014-2015 เนี่ยนะฮะก็ปีนั้นเป็นปีที่ป้าหน่องเล่นให้กับบางกอกกล๊าสเนาะหลังจากนั้นป้าหน่องไม่ได้ออกไปเล่นลีกต่างประเทศเลยเล่นในไทยลีกยาวๆเลยนะครับกับบางกอกกล๊าสแล้วก็กับทางด้านของซูพรีมนะฮะปีนี้น่าจะเป็นปีแรกนะไม่นับแบบไปแป๊บๆแล้วกันนะฮะเอาเป็นนี่เป็นปีแรกที่ย้ายไปเล่นในลีกต่างประเทศนะฮะที่เวียดนามก็ถือว่าไปสร้างกระแสสร้างสีสันนะสำหรับบอลเร็วดาวรุ่งวัย 40 ปี <laughs> ของไทยเรานะฮะถือว่าแฟนๆเวียดนามจะได้เห็นฝีมือของป้าหน่องอีกครั้งหนึ่งในลีกเวียดนามฤดูกาลนี้นะครับผมไปคู่กับน้องบิวศิริวัฒน์ ส่วนอีกทีมหนึ่งที่มีนักกีฬาไทยนะครับนั่นก็คือกวางนินนะครับทีมของโค้ชเบนซ์นราชตะทวีวิชชาคริยะนะครับซึ่งพี่เบนซ์ก็เป็นโค้ชให้กับซูพรีมเช่นเดียวกันในฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ว่าเป็นในตำแหน่งสตาฟโค้ชนะครับแล้วก็พี่เบนซ์ก็เคยทำหลายทีมในไทยลีกนะทั้งนครราชสีมานะครับทั้งไดมอนด์ฟู้ดนะฮะเป็นสตาฟนะแล้วก็เคยทำแบ็คพาวเวอร์อยู่ปีหนึ่งแล้วก็เป็นโค้ชที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพด้วยรวมไปถึงยังเคยเป็นโค้ชทีมชาติมองโกเลียด้วยนะฮะเมื่อปีที่แล้วนะในการแข่งขัน ABC Challenge ครับเคยไปอยู่เวียดนามกับกิ่งบักบักนินด้วยนะฮะเป็นสตาฟให้กับเมื่อปี 2 ปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้พี่เบนก็ได้ขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชให้กับทีมกวางนินนะครับซึ่งฤดูกาลที่แล้วเนี่ยโค้ชของกวางนินนั่นก็คือเหงียนตวนเกียรตินะครับเฮดโค้ชทีมชาติเวียดนามคนปัจจุบันนี่แหละนะครับทำทีมสโมสรได้อยู่แต่ปีนี้โค้ชตวนเกียรตินี่ย้ายไปทำทีมอื่นนะซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเงินห่างคงเทืองนะฮะหรือว่าเวียดอินแบงค์ที่โค้ชเกียรติย้ายไปในฤดูกาลนี้นะครับซึ่ง นอกจากโค้ชเบนซ์จะ เข้ามาคุมทีมกวางนินในปีนี้แล้วนะครับยังมี2นักตบไทยไปทำการแข่งขันนั่นก็คือธนิชาเจแสนนะครับน้องนุกนิกแล้วก็นุชนะฮะสุทัศตาเชื้อบุริมนะฮะก็2คนนี้ไปเล่นลีกเวียดนามเป็นครั้งแรกเลยโดยที่นุกนิกก็เป็นตัวเซตหลักของไดมอนด์ฟู้ดอยู่แล้วเนาะในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าโชว์ผลงานได้ดีโชว์ฟอร์มได้ดีกับทางต้นสังกัดก็พาทีมเขาชิงชนะเลิศรวมไปถึงสุทัศตาด้วยนะฮะที่ได้ย้ายออกมาเล่นลีกต่างประเทศไม่รู้ว่าครั้งแรกหรือเปล่านะฮะแต่ว่ามาเวียดนามนี่มาครั้งแรกแน่นอนนะฮะคือนุชเองก็เป็นคนที่ย้ายไปเล่นลีกนู้นลีกนี้บ่อยๆนะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าน้องเคยไป ลีกอื่นมาหรือเปล่าพวกฟิลิปปินส์อะไรพวกเนี้ยนะฮะแต่เป็นว่ามาเวียดนามนี่มาเป็นครั้งแรกกันเลยนะครับแล้วก็นุชก็เคยเล่นในลีกอาชีพเมืองไทยมาหลายทีมตั้งแต่สุพรีมบางกอกกลาสมาสุพรีมนะฮะมาไดมอนด์ฟู้ดนะฮะแล้วก็ปีนี้ก็ย้ายมาเล่นในช่วงระยะเวลาสั้นๆให้กับลีกเวียดนามนี่คือนักกีฬาทีมหญิงนะฮะที่จะได้ลงเล่นในลีกเวียดนามฤดูกาลนี้ส่วนในประเภททีมชายก็ถือว่าไปกันหลายคนเหมือนกันนะฮะทีมชายนี่ก็มี9ทีมเช่นเดียวกันแล้วก็ทีมที่มีนักกีฬาไทยเนี่ยมีทั้งหมด6ทีมเลยทีเดียวนะมีแค่3ทีมเท่านั้นที่ไม่มีนักกีฬาไทยนะทีมแรกนะครับผมคือพี่แนบวันชัยทัพวิเศษนะครับจะย้ายไปเล่นให้กับทีมเบียนฟงนะฮะเบียนฟงเนี่ยฤดูกาลที่แล้วเซ็นพี่แนบไปเล่นแค่เลขเดียวนะครับเลขที่1นะส่วนเลขที่2นี่เซ็นจักริดถนอมน้อยน้องมอสไปเล่นแทนแล้วก็ได้รองแชมป์นะครับส่วนอีกคนนึงนะครับที่จะได้ไปเล่นนั่นก็คือกิติทัศน์นุวัฒน์ดีนะฮะได้อยู่ทีมเดิมนั่นก็คือทีมเถกงนั่นเอง ปีที่แล้วเนี่ยเถกงก็เซ็นสัญญากับกิติทัศน์ทั้ง2เลกเลยนะทั้งเลข1แล้วก็เลข2ด้วยนะฮะแล้วก็จบการแข่งขันในอันดับที่3เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะฮะต่อมานะครับนั่นก็คือทีมฮาติงนะฮะก็ได้อัศนพันธ์จันทจรนะครับน้องแซกกี้ไปเล่นในฤดูกาลนี้ซึ่งฮาติงก็เซ็นอัศนพันธ์ไปเล่นในฤดูกาลที่แล้วทั้งเลข1เลข2เลยนะ ฤดูกาลที่แล้วก็น้องแซกกี้พาทีมฮาติงได้อันดับที่4นะครับผมในลีกเวียดนามเมื่อซีซั่นก่อนนะฮะส่วนอีกคนนึงนะครับที่ได้ไปเล่นลีกเวียดนามเหมือนกันนะฮะฤดูกาลที่แล้วก็ไปเหมือนกันนั่นก็คือน้องโอ๊ตอนุชพรหมจันทร์นะครับกัปตันทีมชาติไทยชุดชิงแชมป์เอเชียปีนี้โอ๊ตอยู่เล่นให้กับทีมเดิมนะครับนั่นก็คือเลเวทโพสแบงค์นิงบิงนั่นเองซึ่งอนุชเนี่ยเล่นให้กับทีมนิงบิงเมื่อฤดูกาลที่แล้วในช่วงเลกที่2นะครับผมก็อีก2คนของนักกีฬาไทยนั่นก็คือดานังนะครับดานังปีนี้ก็เซ็นธนทัศน์ทวีรัตน์ไปร่วมทีมนะครับซึ่งดานังเนี่ยก็เซ็นบาเรนนะครับธนทัศน์ไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะฮะในช่วงเลกที่2นะแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ได้ไปเล่นลีกเวียดนามเป็นปีแรกนั่นก็คือน้องดอมชัยวัฒน์ถุงคำนะฮะย้ายไปเล่นให้กับทีมวินลองนั่นเองนะนักกีฬาชายของไทยเนี่ยไปแข่งขันในลีกเวียดนามทั้งหมดเนี่ย6คนด้วยกันนะกับ6สโมสรไม่ซ้ำกันเลยนะไม่มีทีมไหนนี่เซ็นนักกีฬาไทย2คนนะมีแค่ทีมละคนแล้วก็ไปทั้งหมด6ทีมด้วยกันโอ้โหถือว่าค่อนข้างน่าสนุกเลยทีเดียวนะครับย้ำอีกวอลเลย์บอลลีกของเวียดนามเนี่ยทีมหญิงจะแข่งก่อนนะครับ 16-23 มีนาคมในเดือนนี้นะครับส่วนทีมชายจะเล่น 30นะฮะมีนาคมถึง 6 เมษายนนั่นเองช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่นักกีฬาไทยได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของเงินนะฮะ <laughs> น่าจะได้ มหาศาลนะฮะกลับมาน่าจะได้เยอะกว่าที่เล่นไทยลีกนะถ้าเทียบแค่ระยะเวลาที่เดินทางไปแข่งขันนั่นเองนะอันนี้ก็คือนักกีฬาไทยทั้งหมดที่จะย้ายไปเล่นในลีกเวียดนามฤดูกาลนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะได้ติดตามชมตามเชียร์กันและลีกเวียดนามดูง่ายนะฮะดูทาง YouTube โอ้สบายๆนะฮะวันหนึ่งนี่มีให้ดูกัน 2-3 คู่นะฮะก็ติดตามเชียร์กันได้ยาวๆเลยนะครับผมวันนี้ผมก็สรุปรวมมาให้ทั้งหมดสำหรับนักกีฬาไทยที่ได้ไปเล่นในลีกเวียดนามนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะฮะถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องเล่าวอลเลย์ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ